วันนี้จะพามาทำ ผัด ฟักแม้วนะคะ ใส่หมูใส่ไข่แครอทนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์ครัวบ้านนา เมนูเด็ดนะคะ แล้วเรามาทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียมที่เราสับไว้นะคะ ใส่หมูเลยค่ะ ใส่หมูสับนะคะ แล้วก็ใส่ผักแม้ว กับแครอทลงไปเลยนะคะ มันจะใส่น้ำไปเลยนะคะ ใส่ไข่เลยนะคะ เราใส่ไข่สองฟองค่ะ ตีไข่ให้แตกๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวค่อยรอมาปรุงรสกันนะคะ เรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงนัวนะคะ น้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วนะคะผัดผักแมวเรา